ตู้กดขนมมินิทุกคนเบลไปเจอขนมตู้กดมินิในเซเว่นมาเขามีหลายลายเลยค่ะทุกคนลาย My Melody ลายคุโรมิลาย Hello Kitty แกะออกมาเขาก็จะมีช่องให้เราใส่ขนมแบบนี้ใส่ได้สามช่องเลยนะ เดี๋ยวมาลองกดดูกันว่าจะกดได้จริงไหมทุกคนมันกดได้จริงๆเขามีแก้วจิ๋วมาให้เราใส่ลองด้วยนะน่ารักมากๆเลยทุกคนชอบตู้กดลายไหนคอมเมนต์บอกหน่อย มัสเมลโล่ Care Bear น่ารักมากเบลไปเจอที่เซเว่นมาค่ะทุกคนเขามีหลายสีมากๆเลยนะตัวนุ่มนิ่มมากน่ารักจนไม่กล้ากินเลย มีใครรู้ชื่อ Care Bear สีสีนี้บ้างคอมเมนต์บอกหน่อยนะ กล่องเหล็กเจ้าหญิงออกไหมทุกคนมันน่ารักมากๆเลยนะเขาจะเป็นลายเจ้าหญิงครบเลย ด้านหน้าเขาก็จะคล้องด้วยกุญแจนะมาลองเปิดดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง ข้างในเขาก็จะมีการ์ดเจ้าหญิงมาให้เราด้วยแล้วก็มีขนมมาให้เราสี่ซองตัวขนมเขาก็จะเป็นบิสกิตสกรีนลายเจ้าหญิงการ์ตูนดิสนีย์ทุกคนชอบเจ้าหญิงตัวไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกหน่อย ไปเจอกล่อง Care Bear ออกใหม่อีกแล้วค่ะทุกคนเขาจะมีสองสีนะมีสีชมพูและสีฟ้าของเบลเลือกเป็นสีชมพูมา มาลองแกะดูกันว่าข้างในจะมีอะไร เปิดออกมาข้างในเขาก็จะมีขนมตัวนี้เขาจะเป็นข้าวโพดอบกรอบรสช็อกโกแลตอร่อยมากๆเลยตัวนี้ทุกคนเราจะใส่ขนมหรือว่าใส่ข้าวก็ได้ตัว Care Bear ทุกคนชอบสีไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกหน่อย ขนมเจ้าหญิงออกใหม่ในเซเว่นตัวนี้เขาแถมยางรัดผมด้วยนะมาลุ้นกันว่าจะได้ลายไหน เดี๋ยวมาดูตัวขนมกันก่อนนะตัวขนมเป็นบิสกิตสกรีนลายเจ้าหญิงน่ารักมากๆตัวยางรัดผมเบลได้เป็นลายสโนไวท์เขามีกากเพชรข้างในด้วยนะน่ารักมากๆเลยมาพร้อมกับสติกเกอร์ทุกคนสุ่มได้ลายไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยทุกคนช็อกโกแลตเครื่องสำอางออกไหมทุกคนดูซิแพ็กเกจมันน่ารักมากๆเลยตัวนี้เขาจะเป็นตลับเครื่องสำอางมีช้อนมาให้เราด้านหลังด้วยนะ ข้างในเขาก็เป็นช็อกโกแลตให้เราตักกินได้แบบนี้เลย ส่วนอีกอันจะเป็นลิปสติก ตัวนี้เป็นลายเมโลดี้ทุกคนดูซิมันเจ๋งมากๆเลยเป็นลิปสติกช็อกโกแลตกินได้แปลว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะมีใครซื้อมาบ้างคอมเมนต์บอกหน่อย ไปเจอกล่องเหล็ก Frozen มาค่ะทุกคนน่ารักมากๆเลยเขาจะมีลายรอบด้านเลยนะในเรื่อง Frozen ทุกคนชอบตัวละครตัวไหนคอมเมนต์บอกหน่อยตัวกุญแจด้านหน้าเขาก็จะเป็นลายน้ำแข็ง มาลองแกะดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้างแกะออกมาข้างในเขาจะมีขนมนะคะทุกคนตัวขนมเขาก็จะเป็นบิสกิตสกรีนลายน่ารักมากๆเลยเป็นรูปตัวละคร Frozen ไข่สุ่ม Care Bear ตัวนี้เป็นไข่สุ่มลูกใหญ่มากเลยค่ะทุกคนมาลองแกะดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้างข้างในเขาก็จะมีขนมช็อกโกแลตนะคะตัวนี้เบลชอบกินมากๆเลยอร่อยมากเราก็ใช้ช้อนตักกินแบบนี้เลยนะมาลุ้นอีกอันกันว่าจะได้อะไรตัวนี้ก็จะเป็นที่ปั๊มนะคะทุกคนเบลได้เหมือนกันสองอันเลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปากกาไฮไลท์เบลได้เป็นสีส้มกับสีน้ำเงิน เป็นอันมินิน่ารักดีนะ ส่วนตัวปั๊มก็จะเป็นหน้า Care Bear มาลองปั๊มกันดูค่ะ ปากกาก็ใช้ได้จริงนะ ไฮโยเจลลี่ของพี่อูจุน ได้กินแล้วค่ะทุกคน แกะออกมาข้างในเขาก็จะมี สาม รสชาติ จะมีรสบลูเบอร์รี่ รสโคลา แล้วก็รสองุ่น ทุกคนมันหอมอร่อยมากๆเลยนะ ใครเป็นแฟนคลับพี่อูจุนบ้าง ต้องลองแล้ว ทุกคนขนมหมีพูออกใหม่ ตัวนี้เขาจะแถมตัวปั๊มกับสติกเกอร์ด้วยนะ มาลุ้นกันว่าจะได้ลายไหน มาดูตัวขนมกันก่อนนะ ข้างในเขาก็จะเป็นบิสกิตสกรีนลาย ส่วนตัวปั๊มไปได้เป็นสีฟ้า เขาก็จะแถมสติกเกอร์มาให้ด้วย มีใครรู้บ้างว่าเจ้าตัวนี้ชื่ออะไร มาลองปั๊มดูกัน ทุกคนมันน่ารักมากๆเลยอะมีใครสุ่มได้ลายไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกหน่อย ทุกคนเบลไปเจอกล่องเหล็ก Care Bear มา เขาจะมีลายทั้งสองด้านเลยนะ มีสีน้ำเงินและสีชมพู ของเบลเลือกเป็นสีชมพูมานะ เขาจะเป็นลายน่ารักมากๆเลย มาลองแกะดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ข้างในเขาก็จะมีขนมนะคะทุกคน พอแกะออกมาเขาก็จะเป็นบิสกิตสกรีนลาย ตัวหมี Care Bear ทุกคนชอบสีไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย สานฝันคนอยากเปิดร้านเยลลี่ ทุกคนเบลไปเจอตู้คีบเยลลี่แบบนี้ในเซเว่นมา เป็นไซส์มินิแบบนี้น่ารักมากๆเลย ก็จะเป็นตู้เปิดได้แบบนี้เลยนะ ดูซิเขาจะมีที่คีบอันจิ๋วด้วย เบลก็จัดมาหลายอันเลย ได้อารมณ์เหมือนเปิดร้านเยลลี่เลยอะสวัสดีค่ะคุณลูกค้า เลือกคีบได้ตามใจชอบเลยค่ะ เยลลี่ของเรามีหลายรสชาติมากๆเลยค่ะ มีทั้งรสสตรอเบอรี่ รสส้มและรสองุ่น ทุกคนคิดว่าจานนี้เท่าไหร่ดี คอมเมนต์เลย ถุงขนม Care Bear อันใหญ่น่ารักมากๆ ตัวนี้เขาแถมสติกเกอร์ด้วยค่ะทุกคน มาลองแกะดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในก็มีขนมมาให้เราหลายห่อเลย แล้วก็แถมสติกเกอร์วิงวิง มีหลายสีหลายตัวเลย น่ารักมากๆ ตัวขนมเขาก็จะเป็นข้าวโพดอบกรอบรสช็อกโกแลต ตัว Care Bear ทุกคนชอบสีไหนกันบ้างคอมเมนต์บอกเลยนะ ไปเจอกล่องเหล็กม้าโพนี่มาค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลย เขาจะเป็นรูปดาว เขาจะมีลายทั้งสองด้านเลยนะ ส่วนที่ถือก็เป็นลูกปัดสีหวานมาก มาลองแกะดูกันว่าข้างในจะมีอะไร ข้างในเขาก็จะมีขนมนะคะทุกคน ตัวขนมเขาก็จะเป็นบิสกิตสกรีนลาย ในเรื่องการ์ตูนหมาโพนี่ทุกคนชอบตัวไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย ไปเจอกระเป๋า Care Bear มาค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลย เขามีหลายสีหลายลายเลยนะ ของเบลเลือกมาเป็นสีชมพูเข้ม มาลองเปิดดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง เขาก็จะมีแผ่นมาให้เราทำป้ายห้อยกระเป๋าได้นะ ส่วนตัวขนมก็จะเป็นบิสกิตสกรีนลาย ทุกคนมันน่ารักมากๆเลยอะตัว Care Bear ทุกคนชอบสีไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อยนะ